ทุกคนวันนี้ผมนะครับช่อง Peter Building เอ้ย Peter BD เฮ้ยอะไรเนี่ยลืมแล้วเว้ย นี่นะ นี่ก็กำลัง stream ไม่รู้ว่าในภาพมันจะ lag ไหมเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูสตรีมมิ่งของผมก่อนนะฮะนะ ออฟไลน์อยู่ มันขึ้นออฟไลน์ ได้จังได นี่ โอเคฮะภาพมาแล้วท่านผู้ชม เนี่ย เดี๋ยว trade เฮ้ย ผลอะไรอ่ะ เฮ้ย เขาจะมีการให้เงินกันด้วย Well I want money please 150,000ฮะเดี๋ยวดูว่าเขาจะให้ไหม เฮ้ยผลหิมะเฮ้ยเฮ้ย I want 150,000เบลี โอเคฮะผมต้องการเบลีนะฮะ100 for you thousand เขียนแบบนี้เหรอ thousand เขียนแบบนี้เหรอวะ เขียนง่ายโอเค 100,000 เฮ้ย โห ไม่ได้ ใครมันจะไปบ้าได้โธ่ โอเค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  เอา drop เดี๋ยวผมบอกน้องผมให้ drop ก่อนอย่ากดกินอย่ากดกิน
ยังไม่อีหลี
แล้วมาแย่งทำไม
ไม่อยากจะรู้ว่ามันคืออะไร
เดี๋ยวคนมาเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย drop คืนพี่คืน โอเคฮะขอคืนโอ้ยเซิร์ฟเวอร์ถูกปิดฮะโอ้โหเศร้าเลยท่านผู้ชม แม่ เฮ้ยภาพ stream มันค้างว่ะ อุ้ยผมตกใจเลยเนี่ย โอ้โธ่ ปะโถเอ้ยแบบได้ของฟรีแล้ว เฮ้ย เชียเดี๋ยว ผมต้องหาที่สิงสถิตใหม่ซะงั้นนะ ใครที่เข้ามาดูนะครับสามารถมาบริจาคได้เลยนะ มาบริจาค เงินใน Steam one piece ให้ผมกัน บริจาค เงินใน Steam ลิขสิทธิ์มาเต็ม เยี่ยม เยี่ยม ฮะ เดี๋ยวรอแป๊บนึงฮะ ทุกคนเข้ามาบริจาคได้เลยนะครับผม เข้ามากันเยอะๆ ผมขอแบบ ผลดีสักผลนึงอ่ะ เอาไว้เล่นหน่อยนะ อันนี้ก็มีผู้ติดตาม 40 คนแล้ว โคตรดีใจ เยี่ยม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะดูว่าเซิร์ฟนี้คนเขาใจดีใช่ไหมครับ I want berry peace I am YouTuber คงไม่มีใครสนใจผมหรอก เดี๋ยวชื่อช่องบอกเขาไปเลยฮะ แม่ เขียน search เขียนคือผมยังได้ตังค์ไปรีผลนะท่านผู้ชมทำยังไงดี เราจะใช้ แบบอย่างนั้นก็เขาก็ได้อยู่ใน ต่างๆ พวกสตรีมมิ่งสตรีมมง นะ เดี๋ยว ถ้าภาพมันค้างก็ต้อง เฮ้ย ผมมีฮาคิ นะ ฮาคินะครับ กดตัวทีนะ กดตัวทีครับ ฮาคิสังเกตกับตัว R ครับ แต่ผมน่าจะยังไม่มีนะ ผมตีกับลูฟี่ไม่ได้นะ ลูฟี่มันโหดมาก แต่ว่าตัวผมใช้ ผลยางนะ เดี๋ยวดูก่อน ผลยางบอกว่าถ้าจะไม่ผิด เดี๋ยว เอ้า อย่างนี้มันดูยังไงอ่ะ เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ ไม่ไปหมดนี่เลยเหรอพี่ ว่าอยู่ สุ่มเสี่ยง สุ่มเสี่ยง แม่ แคบลืม มีแบ็คเล็กอะไรวะ เฮ้ย น้องผมโดนหวดเปล่า โอเคฮะ เขาไม่ให้ฟาร์มฮะ มันนี่พีซ เบลลี่